สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสองความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็กำลังเลือกผู้อาวุโสนะ แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง ศิษย์สายทอง เมื่อเสียงโจหยวนดังขึ้นบนลานหินทำให้บรรยากาศหยุดชะงักลงในทันทีขณะที่ทุกคนต่างจ้องมองด้วยความตกใจไม่มีใครคาดคิดว่าโจหยวนจะเลือกกลุ่มอื่นที่เหลือเมื่อพิจารณาโดยรวมแล้วในบรรดากลุ่มทั้งสามในปัจจุบันกลุ่มของลู่หงนั้นถือว่าเหนือกว่าอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามทางเลือกนี้ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจสำหรับโจหยวนตั้งแต่แรกเริ่มนั้นเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เลือกฝ่ายของลู่หงเนื่องจากเขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกเป็นศัตรูในคำพูดของหวูกังและแววตาที่ดูไม่ใส่ใจของลู่หงซึ่งความรู้สึกนี้เป็นศัตรูอาจเกิดจากความสัมพันธ์ของเขากับลู่เฟิงหรือลู่เสวียนหยินนั่นเองเห็นได้ชัดว่าผู้อาวุโสลู่หงนั้นห่างไกลจากความเป็นคนใจกว้างอย่างที่หวูกังกล่าวเอาไว้ โจหยวนสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าถึงปัญหามากมายที่จะเกิดขึ้นกับเขาหากเขาเข้าร่วมกลุ่มของลู่หงยิ่งไปกว่านั้นลู่หงก็ยังมีแนวโน้มว่าจะไม่สนับสนุนเขาหากลู่เสวียนหยินและลู่เฟิงนั้นมาแก้แค้นและจะทิ้งเขาไปอย่างง่ายดายเพื่อเอาใจทั้งสองคนดังนั้นโจหยวนจะต้องกำจัดกลุ่มของลู่หงออกจากตัวเลือกของเขาอย่างแน่นอนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาดังกล่าวท้ายที่สุดแล้วเขารู้สึกว่าตราบใดที่เขาได้รับทรัพยากรในการฝึกฝนมันก็จะไม่สร้างความแตกต่างมากนักไม่ว่าเขาจะเข้ารวมกลุ่มหรือไม่ก็ตาม ถ้าพูดตามความจริงในฐานะผู้ครอบครองอักขระศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์โจหยวนจึงไม่ต้องการให้ใครมาแนะนำเขาด้วยซ้ำการปฏิเสธของโจหยวนยังทำให้เหล่าศิษย์ภายใต้การนำของผู้อาวุโสเฉินไทหยวนและผู้อาวุโสลู่ซงตกตะลึงทางเลือกของโจหยวนนั้นเกินความคาดหมายพวกเขา น้องชายคนนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจ โจไทยิ้มกว้างแววตาของเขาเริ่มแสดงความชื่นชมเมื่อเขาหันไปมองโจหยวนแก้มของหลู่หยานโบนขึ้นเล็กน้อยความเย่อหยิ่งเย็นชาบนใบหน้าสวยงามของนางจางหายไปอย่างเห็นได้ชัดขณะที่นางกล่าวว่า อย่างน้อยเขาก็มีดีนิดนึงแล้วนะศิษย์คนอื่นๆจากทั้งสองฝ่ายจ้องมองโจหยวนอย่างเป็นมิตรและยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันในทางตรงกันข้าม จากที่ทั้งสองฝ่ายจ้องมองโจหยวนอย่างเป็นมิตร ความเป็นศัตรูก็เริ่มเพิ่มขึ้นในสายตาของเหล่าศิษย์ภายใต้การนำของผู้โสลู่หง สายตาที่เย็นชาของพวกเขาจ้องไปที่โจหยวน เห็นได้ชัดว่าพวกเขารู้สึกว่าการปฏิเสธของโจหยวน เป็นการแสดงความอับอายต่อกลุ่มของพวกเขา โดยเฉพาะหวูกังที่มีสีหน้าขึ้นขึ้นลงลงระหว่างโกรธกับเขินอาย เขาคิดว่าโจหยวนจะเลือกเข้าร่วมกับพวกเขาอย่างมีชั้นเชิง ใครจะไปคิดว่าคำพูดในก่อนหน้านี้เป็นเพียงกลอุบายที่ทำให้คำพูดในก่อนหน้านี้ของเขากลายเป็นเรื่องตลก นี่เจ้า สายตาหวูกังเปลี่ยนเป็นเย็นชาขณะที่เขาจ้องมองโจหยวนและพูดอย่างประชดประชัน น้องชายโจหยวน ดูเหมือนว่าเจ้าจะเชื่อว่าในฐานะผู้ชนะของพิธีคัดเลือกยอดเขา จะทำให้เจ้าดูพิเศษกับผู้อื่น ฝ่ายของอาจารย์ลู่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีเจ้า เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าผู้ชนะเลิศทุกคนจะเป็นเหมือนอย่างซูเฉิงของยอดเขาชางซวน คำพูดของเขานั้นไม่ได้มีการไว้หน้ากันเลย มีผู้ชนะมากมายในพิธีคัดเลือกยอดเขาในนิกายชางซวน มีหนึ่งคนสำหรับศิษย์แต่ละรุ่น ในจำนวนนั้นมีผู้ที่นับว่าได้ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง ในขณะเดียวกันก็มีคนจำนวนมากที่สุดท้ายกลับไปคืนสู่ความธรรมดา หลังจากตำหนิโจหยวนไปแล้ว น้ำเสียงของวูกังก็ดูอ่อนลงเล็กน้อยขณะที่เขากล่าวต่อ น้องชายโจหยวน เจ้ามีพรสวรรค์อยู่บ้าง แต่ข้าแนะนำว่าอย่าหุนหันพลันแล่นเกินไป หากเจ้าไม่คว้าโอกาสนี้เอาไว้ ความเสียใจจะไม่ช่วยอะไรเจ้าในอนาคต โจหยวนหัวเราะเบาๆ ฝ่ายของอาจารย์ลู่ไม่เหมาะกับข้าเท่าไหร่หรอก พี่ชายหูกัง ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วละคำพูดของหูกังมักจะข่มขู่ผสมในคำพูดเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่โจหยวนไม่ชอบเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถพูดอย่างสุภาพได้อีกต่อไป ดวงตาหูกังแข็งขึ้นเมื่อเห็นท่าทางอันเป็นรางร้ายปรากฏใบหน้าของเขา เขากำลังจะพูดอีกครั้ง แต่ได้เห็นว่าผู้อาวุโสลู่หงนั้นลืมตาขึ้น โดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นขณะที่เขาโบกมือ ดังนั้นหูกังจึงปิดปากและจ้องมองโจหยวนอย่างเคียดแค้น ลู่หงกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ เนื่องจากเขาไม่เต็มใจ ลืมเรื่องนั้นไปเถอะ เราก็ไม่ได้ขาดแคลนผู้ที่เรียกว่าผู้ชนะในพิธีคัดเลือกยอดเขา เขาไม่ได้มองโจหยวนเป็นครั้งที่สอง ในความคิดของเขาการไม่เข้าร่วม ก็ถือเป็นการทำลายอนาคตของตนเองอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อโจหยวนเริ่มประสบกับความยากลำบากในอนาคต เขาก็จะเริ่มเข้าใจตนเองว่าว่าเขาโง่เขลาเพียงใดในวันนี้ ยิ่งไปกว่านั้น นี่เป็นเพียงผู้ชนะของพิธีคัดเลือกยอดเขาเท่านั้น ซึ่งเป็นเพียงหนึ่งในบรรดาศิษย์ภูเขาชั้นนอกเท่านั้น ใครบ้างในภูเขาชั้นในที่ไม่เคยผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวดมาแล้ว โจหยวนจะเข้าใจในไม่ช้าว่า การหายตัวไปในความธรรมดานั้นเป็นอย่างไร เดิมทีลู่หงสนใจเขาเล็กน้อย หากสามารถเลือกเขาได้ ลู่หงก็จะขอให้โจหยวนขอโทษลู่เสวียนหยินและลู่เฟิงซะก่อน จากนั้นจึงจะให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับเขา แต่จากการที่เห็นนั้น บุคคลนี้ชัดเจนว่าจะไม่ให้ความร่วมมือ หวูกังเข้าใจลักษณะนิสัยของลู่หงดีและรู้จากคำพูดว่าการกระทำของโจหยวนนั้นทำให้อาจารย์ลู่นั้นไม่พอใจไปแล้วรอยยิ้มเยาะเย้ยปรากฏบนใบหน้าของหวูกังในทันทีโจหยวนไม่ได้สนใจพวกเขาเลยเขาไม่ชอบลู่หงเลยจริงๆและไม่รู้ว่าอนาคตอันเลวร้ายจะรอเขาอยู่อย่างไรหากเขาเข้าร่วมกลุ่มของลู่หง ดังนั้นสายตาของเขาจึงหันไปทางผู้อาวุโสเฉินไทหยวนและผู้อาวุโสหลูซงขณะที่เขาคำนับและกล่าวว่า ศิษย์ผู้เนี้ยหวังที่จะศึกษาภายใต้การดูแลของผู้อาวุโสทั้งสองคนขอรับเฉินไทหยวนหลูซงสบตากันขณะท่าทางพวกเขาดูอ่อนลงพวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าโจหยวนจะปฏิเสธลู่หงใบหน้าเคร่งขรึมของเฉินไถหยวนตอนนี้ผ่อนคลายลงเขาเป็นคนหัวโบราณค่อนข้างดื้อรั้นแต่ปฏิบัติต่อลูกศิษย์ของเขาด้วยความจริงใจอันน่าทึ่งดังนั้นลูกศิษย์จำนวนมากจึงทั้งเคารพและเกรงกลัวในยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์นี้เขาหันไปทางผู้อาวุโสหลูซงและถามว่า ผู้อาวุโสหลูซงคิดอย่างไรผู้เฒ่าหลูซงหัวเราะและกล่าวว่าในฐานะที่เป็นผู้ชนะในพิธีคัดเลือกเขาก็เป็นต้นกล้าชั้นดีชายชราคนนี้มีใจให้แต่ท่านควรรู้ว่าข้านั้นเป็นคนรักสนุกเด็กน้อยคนนี้คงจะเสียเวลาถ้าอยู่กับข้าผู้อาวุโสหลูซงทราบว่าเฉินไถหยวนกำลังครุ่นคิดถึงการย้ายของผู้อาวุโสลู่หงที่มาจากยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเวลาหลายปีเฉินไถหยวนจึงยอมรับได้เพียงข้อตกลงที่ผู้นำนิกายและผู้มีอำนาจอื่นๆเสนอมาเท่านั้นแม้ว่าเฉินไถหยวนจะเคร่งครัดและหัวโบราณแต่เขาก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อลูกศิษย์ของเขาปัญหาเดียวก็คือการค้นหาต้นกล้าที่ดีในยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพวกเขานั้นหาที่ยากมากในตอนนี้ผู้ชนะแห่งพิธีคัดเลือกยอดเขาได้มาถึงมือพวกเขาแล้วและถึงขั้นปฏิเสธที่จะเข้าร่วมของฝ่ายลู่หงด้วยซ้ำหลูซงจึงรู้ว่าแม้ภายนอกเฉินไทหยวนจะดูสงบแต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยอารมณ์อย่างแน่นอนหลูซงรู้ว่าเฉินไถหยวนจะไม่ยอมแพ้และเขาจะแข่งขันกับลู่หงอย่างแน่นอน ดังนั้นข้าเชื่อว่ามันจะเป็นการดีที่สุดสำหรับเด็กน้อยคนนี้ที่จะเข้าร่วมกับผู้อาวุโสเฉินหลูซงยิ้มคิ้วของเฉินไถหยวนขยับแต่ใบหน้าของเขายังคงไม่แสดงอารมณ์ใดๆหลังจากเงียบไปสักพักเขาก็พยักหน้าให้หลูซงเฉินไถหยวนมองไปที่โจหยวนและพูดน้ำเสียงแผ่วเบาเล็กน้อย เมื่อเป็นอย่างนั้น วันนี้เจ้าก็เข้าร่วมกับข้าและข้าจะคอยแนะนำเจ้าอย่างจริงใจโจหยวนคำนับไปทางเฉินไถหยวนขณะที่เฉินไถหยวนเฝ้าดูรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าที่เคร่งขรึมของเขาด้วยการโบกมือแสงสีทองก็พุ่งเข้าหาโจหยวนกลายเป็นศิษย์สายคาดเอวสีทองอักขระที่จางและซับซ้อนถูกสลักไว้บนสายคาดทองที่ส่งคลื่นพลังออกมาซึ่งสามารถรวบรวมพลังหยวนที่อยู่โดยรอบได้สายคาดนี้ถูกเขียนด้วยอักขระรวบรวมพลังหยวนกล่าวได้ว่าเป็นสมบัติหยวนประเภทสนับสนุน ในฐานะที่เจ้าเป็นผู้ชนะของพิธีคัดเลือกข้าได้มอบสายทองให้กับเจ้า ขอบคุณขอรับอาจารย์เฉินภายใต้สายตาที่อิจฉาของใครหลายๆคนโจหยวนได้รับสายคาดทองเขารู้ว่าตอนนี้เขาเป็นศิษย์สายทองอย่างเป็นทางการของเทือกเขาชั้นในของนิกายชางซวนแล้วขณะที่โจหยวนผูกสายคาดเอวสีทองนั้นอักขระโบราณที่ซับซ้อนบนสายคาดเอวก็เปล่งประกายแวววาวและพลังหยวนที่อยู่โดยรอบก็เริ่มไหลบ่าเข้าไปหาเขาก่อนจะไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาในที่สุดเหล่าศิษย์จำนวนมากที่อยู่โดยรอบต่างมองด้วยความอิจฉาพวกเขารู้ว่าสายคาดทองนั้นไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในการฝึกฝนเท่านั้นแต่ยังแสดงถึงสถานะและสิทธิพิเศษต่างๆของบุคคลคนนั้นด้วยหลังจากสวมสายคาดทองแล้วโจหยวนก็เดินไปยืนอยู่ทางด้านข้างขณะนี้สายตาเฉินไทหยวนหลูซงและลู่หงมองไปที่บุคคลหนึ่งอย่างพร้อมเพรียงกันนั่นก็คือเยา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 สวมกระโปรงยาวสีฟ้าอ่อนใบหน้าของนางดูงดงามราวกับถูกวาดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบไม่มีตำหนิแม้แต่น้อยโดยเฉพาะดวงตาของนางที่เหมือนกับท้องฟ้าที่แจ่มใสแต่ว่างเปล่าเมื่อเยาเยาปรากฏตัวขึ้นสายตามากมายทั่วทั้งจัตุรัสก็จ้องมองมาอย่างเงียบๆขณะที่เสียงกระซิบเริ่มแพร่กระจายออกไป นั่นช่างสวยเกินจริง นางเป็นใครกันเนี่ยความงดงามเช่นนี้ยิ่งกว่าหลีชิงซางของยอดเขาดอกบัวหิมะซะอีก พวกเขาทั้งสองดูคล้ายกันนิดหน่อยนะแต่ให้ความรู้สึกห่างเหินมากกว่า ข้าว่าพวกเขาไม่เหมือนกันเลยแม้ว่าพี่สาวชิงซานจะเหมือนภูเขาน้ำแข็งแต่จริงๆแล้วนางเย็นชาทั้งภายในและภายนอกแต่หญิงสาวตรงหน้าเรากลับมีแต่ความเฉยเมยที่แผ่ออกมาจากภายในดูเหมือนนางจะไม่สนใจอะไรเลย ไม่ว่าพวกเขาจะกระซิบกันเช่นไรก็ชัดเจนว่าทุกคนต่างตะลึงในตัวของเยาเยาแม้แต่หญิงสาวอย่างลู่หยานที่มั่นใจในรูปลักษณ์ของตนเองก็ไม่มีอะไรจะพูดดูเหมือนว่าสาวงามอันดับหนึ่งของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะต้องตกเป็นของเยาเยาอย่างไม่ต้องสงสัยเฉินไทหยวนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนในที่สุดก็เปิดปากแล้วพูดว่า โจเซียวเย่าตัวเจ้านั้นค่อนข้างพิเศษปรมาจารย์คิ้วขาวได้ส่งคนมาแจ้งพวกเราแล้วว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องรับพวกเราสามคนเป็นอาจารย์แต่เจ้าก็ยังคงอยู่ในยอดเขานี้ได้เห็นได้ชัดว่าเขารู้เรื่องราวของเยาเยาอยู่แล้วและยังเข้าใจอีกด้วยว่านางได้รับความสำคัญอย่างไม่เคยมีมาก่อนโดยปรมาจารย์ของยอดเขาอัคราวิญญาณความจริงก็คือเขาไม่สามารถเข้าใจในเรื่องนี้ได้ทำไมเยาเยาถึงยืนกรานที่จะมาที่นี่ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์นี้เมื่อพิจารณาจากพรสวรรค์ของนางแล้วหากนางไปที่ยอดเขาอัคราวิญญาณปรมาจารย์คิ้วขาวคงปฏิบัติกับนางเหมือนดังราชินีอย่างแน่นอนแม้ว่าพวกเขาจะได้ยินมาว่านางเลือกที่มาที่นี่เพราะโจหยวนแต่ในทุกการกระทำของนางนั้นกลับดูเหมือนมีความรู้สึกที่ไม่อาจเข้าถึงได้พวกเขานั้นคิดเรื่องนี้มาสักพักแต่ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบใดๆ เยาเยาพยักหน้ารับรู้อย่างไม่ใส่ใจท้ายที่สุดแล้วนางมาที่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เพื่อปกป้องโจหยวนเท่านั้นและในความเห็นของนางผู้อาวุโสทั้งสามคนนั้นไม่มีคุณสมบัติที่จะสอนนางขณะนี้เมื่อพวกเขาจัดการเรื่องโจหยวนและเยาเยาเรียบร้อยศิษย์ที่เหลือก็เริ่มทำการเลือกโดยส่วนใหญ่ติดตามโจหยวนไปเข้าร่วมกลุ่มของผู้อาวุโสเฉินและผู้อาวุโสหลูซง หลังจากจัดสรรเสร็จสิ้นบางทีอาจเป็นเพราะโจหยวนจำนวนศิษย์ที่เข้าร่วมกับเฉินไถ่หยวนจึงเท่ากับลู่หงโดยประมาณดังนั้นศิษย์ใหม่ทั้งหมดจึงถูกแยกออกเป็นสามกลุ่มในบรรดากลุ่มทั้งสามนี้ผู้อาวุโสหลูซงมีศิษย์น้อยที่สุดแต่แท้จริงแล้วเขาเป็นคนสนุกสนานและเจ้าสำราญและไม่ได้สนใจในการแข่งขันหรือความทะเยอทะยานมากนักอยู่แล้ว ผิดกับผู้อาวุโสเฉินไถ่หยวนกับผู้อาวุโสลู่หงที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดพวกเขามีลูกศิษย์มากที่สุดแต่ลูกศิษย์ของผู้อาวุโสลู่หงนั้นมีคุณภาพที่ดีกว่าอย่างชัดเจนท้ายที่สุดแล้วเขามาจากยอดเขาแห่งดาบทรัพยากรที่เขามีให้มากกว่าผู้อาวุโสเฉินไถ่หยวนมากหลังจากที่พวกเขาเสร็จเรียบร้อยผู้อาวุโสลู่หงก็ยืนขึ้นเพื่อจะออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจจะพูดคุยอะไรกับเฉินไถ่หยวนและหลูซงเลยแต่ในขณะนั้นเองเฉินไถ่หยวนผู้เงียบงันกลับพูดขึ้นอย่างกระทันหันโอรอสักครู่ผู้อาวุโสลู่หง เท้าของลู่หงหยุดชะงักและเขาก็ได้หันกลับมามองไปทางเฉินไถ่หยวนและกล่าวว่า มีอะไรเหรอผู้อาวุโสเฉินเฉินไถ่หยวนลังเลครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ ข้าจะหารือเกี่ยวกับที่พักในถ้ำหยวนสีม่วงแห่งสุดท้ายของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ของเราดวงตาลู่หงหลี่ลงเล็กน้อยไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ยิ้มออกมาอย่างเยาะเย้ยขณะที่เขาเหลือบมองไปที่โจหยวนและพูดว่า ผู้อาวุโสเฉินเป็นผู้ชื่นชอบคนมีสวรรค์อย่างแท้จริงคิดไม่ถึงเลยว่าจะวางแผนเตรียมถ้ำหยวนสีม่วงไว้ให้เขา แต่ว่าศิษย์สายทองคนใหม่เช่นเขาสมควรได้รับการปฏิบัติเช่นนั้นจริงๆเหรอโจหยวนตกตะลึงและแปลกใจเล็กน้อยเมื่อเขาหันไปมองเฉินไถ่หยวนในช่วงเวลาสามวันที่ผ่านมาเขาได้เข้าใจภูเขาชั้นในมากยิ่งขึ้นศิษย์ภูเขาชั้นในทุกคนจะได้รับที่พักในถ้ำซึ่งคล้ายกับบ้านตอนอยู่ภูเขาชั้นนอกที่พักในถ้ำนี้ชัดเจนว่ามีค่ามากกว่าบ้านเหล่านั้นด้วยซ้ำที่พักในถ้ำทุกแห่งจะมีน้ำพุพลังหยวนอันบริสุทธิ์พุ่งออกมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดทำให้มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อการฝึกฝนถ้ำยังถูกแบ่งออกเป็นระดับต่างๆซึ่งสัมพันธ์กับสถานะของศิษย์จากระดับต่ำสุดก็คือถ้ำหยวนสีดำถ้ำหยวนสีทองและสุดท้ายคือถ้ำหยวนสีม่วงซึ่งเป็นระดับสูงสุดโดยปกติแล้วมีเพียงศิษย์สายม่วงเท่านั้นที่สามารถเพลิดเพลินกับความหรูหราของถ้ำหยวนสีม่วงได้ดังนั้นโจหยวนจึงค่อนข้างประหลาดใจเมื่อได้ยินว่าเฉินไทหยวนตั้งใจจะมอบถ้ำหยวนสีม่วงให้กับเขาเฉินไทหยวนกล่าวอย่างช้าๆข้าสามารถตัดสินใจได้ว่าเขาสมควรได้รับมันหรือไม่ลู่หวงหัวเราะขณะส่ายหัวและกล่าวว่า ท่านผู้อาวุโสเฉินไม่จำเป็นต้องพิจารณาในเรื่องนี้ยอดเขาหลักของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ของเราได้ถูกปิดผนึกทำให้ไม่สามารถเปิดถ้ำหยวนสีม่วงจำนวนมากได้ดังนั้นมันจึงมีจำนวนจำกัดตามกฎของเราฝ่ายทั้งสามเราจะแบ่งถ้ำตามความสามารถทางด้านการต่อสู้และเนื่องจากสิบเก้าแห่งในก่อนหน้านี้ได้รับการจัดสรรไปแล้วข้าจึงมีความมุ่งมั่นที่จะชนะในแห่งสุดท้ายนี้แต่ว่าศิษย์สายม่วงของเจ้าทุกคนก็มีถ้ำหยวนสีม่วงอยู่แล้วนี่ท่าทีของเฉินไทหยวนตกต่ำลงลู่หงหัวเราะเยาะท่านยังรู้สึกว่าศิษย์ภูเขาชั้นในคนใหม่ยังมีสิทธิ์ใช้ถ้ำหยวนสีม่วงแล้วศิษย์ของข้าไม่มีสิทธิ์เช่นเดียวกันหรือไร สีหน้าเฉินไถหยวนเปลี่ยนไปอย่างน่าเกลียดแต่เขาก็ยังสามารถควบคุมความโกรธของตนเองได้ ข้าสามารถแลกเปลี่ยนถ้ำหยวนสีม่วงกับสิ่งอื่นได้ลู่หงโบกมือและพูดอย่างหยาบคายว่าไม่จำเป็น ข้าประกาศไปแล้วว่าข้ามุ่งมั่นที่จะชนะเพื่อจะเอาที่อยู่อาศัยในถ้ำหยวนสีม่วงแห่งนี้แววตาเยาะเย้ยปรากฏชัดในแววตาของเขาขณะเหลือบมองไปทางโจหยวนแน่นอนว่าเขารู้ว่าเฉินไถหยวนต้องการมอบถ้ำหยวนสีม่วงให้กับโจหยวนนี่คือสาเหตุที่เขาจะไม่ยอมให้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแม้ว่าลู่หงจะดูเหมือนไม่ใส่ใจเมื่อโจหยวนเลือกที่จะเข้าร่วมกับเฉินไถหยวนในก่อนหน้านี้แต่ก็ชัดเจนว่าเขามีความแค้นอยู่ในใจยิ่งไปกว่านั้นโจหยวนยังเป็นผู้ชนะในพิธีคัดเลือกยอดเขาทำให้เขาอาจเป็นภัยคุกคามได้ดังนั้นการตัดทรัพยากรการฝึกฝนของเขาได้แม้แต่เพียงเล็กน้อยก็จะช่วยลดภัยคุกคามในอนาคตได้ดังนั้นจึงไม่มีทางที่ลู่หงจะยอมให้ถ้ำสีม่วงแห่งสุดท้ายตกอยู่ในมือของโจหยวนเด็ดขาดลู่หงยิ้มเย็นในใจโจหยวนขมวดคิ้วขณะที่เฝ้าดูสถานการณ์โต้ตอบไปมาระหว่างพวกเขาในที่สุดเขาก็ได้เห็นด้วยตาตนเองว่าลู่หงเป็นคนอย่างไรอาจารย์เฉินขอรับถึงแม้ว่าถ้ำหยวนสีม่วงจะเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบอะไรมากมายหรอกในอนาคตยังมีโอกาสเสมอโจหยวนคำนับเฉินไถหยวนส่ายหัว ข้ารู้ ข้ารู้ว่าข้ากำลังทำอะไรอยู่จากที่เห็นผู้อาวุโสหัวแข็งคนนี้ไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้เมื่อเห็นความตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่ายผู้อาวุโสหลูซงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยืนขึ้นแล้วพูดว่า เนื่องจากพวกท่านทั้งสองไม่มีใครต้องการจะยอมแพ้พวกเราต้องทำตามกฎและตัดสินการจัดหาตามทักษะการต่อสู้การแข่งขันครั้งต่อไปจะจัดขึ้นในอีกหนึ่งเดือนใครก็ตามที่ชนะในครั้งนี้ก็จะได้ครอบครองถ้ำหยวนสีม่วงแห่งสุดท้ายไปเมื่อได้ยินคำเหล่านี้ลู่หงก็หัวเราะออกมาอย่างเย็นชาก่อนที่จะโบกแขนเสื้อและเดินออกไป แล้วเราจะได้เห็นกันว่าใครมีความสามารถมากกว่ากันภายในหนึ่งเดือนก่อนที่เขาจะมองไปที่โจหยวนด้วยสายตาเยาะเย้ยแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรต่อแต่ก็เดาได้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ฮะ ข้าว่าเจ้าไม่สมควรที่จะได้รับถ้ำหยวนสีม่วงแห่งนั้น เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสองเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอเวลานี่ก็รู้สึกว่ามัน มันสั้นไปนิดนึงจริงๆแหละเนาะแต่ก็มันยังฝืนไม่ได้เนาะรออีกสักแป๊บหนึ่งสัก สักสิบ สักยี่สิบวัน <laughs> นี่ผ่านไปประมาณสักสิบ สิบวันแล้วนะอีกอีกหน่อยนึงเดี๋ยวจะจัดให้ยาวๆเช่นเดิมเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดที่ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ